เออ ยายหวังใกล้สิหมดแล้ว ยายหวังเหลือน้อยๆ เหลือกระเจี๊ยบ เหลือข้าวหลามนะ ถั่วต้ม ถั่วคั่ว ใกล้สิได้กลับแล้วยายหวังเอ้ย ใกล้สิได้กลับแล้ว บ่าย 2 ก็รถไฟก็จะมาแล้ว คราวเดียวจั่งใดก็เบิดดอกยายหวัง จักหน่อยก็หมดแล้ว ของเพิ่น นี่ของเจ้าของ ของเจ้าของ มีลอตเตอรี่ของเจ้าของ ส่วนของยายหวัง ยายหวังมีกระเจี๊ยบ มีบักข้าวหลาม ถั่วคั่ว ถั่วต้มของเพิ่น ถั่วคั่ว ถั่วต้ม ถั่วต้มเด้อ ยายหวัง ยายหวัง เพิ่นซื้อบักถั่วไปหลาย เฮ็ดอันนั้นยาข้าวปุ้นบ่ เพิ่นซื้อกระเจี๊ยบไปตำป่นแหน่ แจ่วผัก คนว่างคักนี่ติล่ะ ถนนหนทางก็บ่มีคนสิย่างแล้ว รถมาอยู่ ถนนหนทางก็มีคนสิย่าง โอ้ย มืนตาก็บ่ขึ้นเนาะยายหวัง อยากนอนก็อยากนอน เออ ถั่วยังน้อยๆ ก็มีคนมาซื้อข้าวหลาม สามอัน สี่อัน โอ้ย หอนหน้าหอนนอน เป็นทางขึ้นมีขายกล้วย ขายหน้าโลตัส ขายกล้วย ขายขนมทางพุ้น ขายกล้วย ขายขนม เวลาว่างเจ็ดว่าบางทีว่าง ว่างบ่มีคน ไม่มีคนเลย ยายหวังก็ใกล้แล้ว ยายหวังใกล้สิได้กลับแล้ว อันยายหวังบ่ย่างบ่ มันพอย่างแล้ว ฮะ ไปย่างซะติล่ะ มันสิบ่าย 3 โมงกว่าแล้วเด้ ไปย่างไป ไปย่างเพื่อได้แน่ไป หาแม่ค้าบักถั่วต้มนี่ไป นี่ไปย่างหม่องเทิง
ต้มนะ ถั่วขั่วก็มี เอาถั่วต้มอยู่เนี่ย อ๋อ เอาสามถุง มองหาซื้อ เราเอาถุงเดียว
<laughs> ถุงเดียว
ลอตเตอรี่
จ้า ดูก่อนค่ะ
มันจะออกวันไหนนะ
มันจะออกวันพฤหัสบ่ค่ะ งวดหน้า จะเป็นวันพฤหัสนี่แหละ เอาเลยจ้า ใบเดียว เลขไหนดี
อันไหน อ๋อ อันนี้เป็นคู่
จ้า อันนั้นเป็นคู่ ข้างล่างเป็นคู่ อยากได้เป็นคู่หรืออยากได้ใบเดียวเนาะจ้า
เอาแบบคู่นี่แหละ
เออ เอาบอกมา ตามนี้เลยแหละค่ะ มันกำลังมาใหม่เนาะ บ่ทันได้ขายอยู่
เอา 698
จ้ะ
กี่บาทคะ ไปแล้วเหรอ
ไปยังไวแต่ยังบ่ทันนั่นอยู่ บ่ายโมงกว่าๆ เองจ้า เพิ่งไปเพิ่งบ่ายโมงกว่าเอง ยายหวังแลกเงินให้ยายหวัง มีเงินเด้ มีเงินทอนเด้ นั่งขายนี่ก็บ่ค่อยได้ขาย นั่งแต่เช้าๆ นั่งอยู่นี่ล่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า